พระลูกวัดหนุ่มรูปนี้เดินมาบอกพระอาจารย์ว่าผมอยากย้ายวัดเพราะพระรูปอื่นชอบเล่นการเมืองวันๆไม่ปฏิบัติเอาแต่นินทาว่าร้ายผมเลยปฏิบัติไม่ได้จะขอไปอยู่ที่ที่สงบกว่านี้อาจารย์เลยบอกว่าถ้าเจ้าสามารถใช้ช้อนตักน้ำแล้วเดินรอบวัดโดยที่น้ำไม่หกได้เจ้าจะไปไหนข้าก็ยินดี สองชั่วโมงผ่านไปปรากฏว่าพระหนุ่มสามารถทำได้ตามนั้นอาจารย์เลยถามว่าระหว่างที่เจ้าเดินได้ยินเสียงนินทาหรือเห็นพฤติกรรมไม่ดีหรือไม่ พระหนุ่มตอบว่าข้าไม่ได้สนใจเลยเพราะข้าโมตแต่ตั้งใจเดินกลัวน้ําจะหกอาจารย์เลยสอนว่าเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อจดจ่อกับสิ่งที่ทําเสียงรบกวนต่างๆก็ไร้ความหมายไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในโซเชียลเราย่อมพบคนที่ท็อกซิกหรือสิ่งที่ทําให้เราไม่สบายใจแต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบโต้ยังไงจะให้มันคอยรบกวนจิตใจหรือจะเลือกโฟกัสที่เป้าหมายในชีวิตของเราไม่ว่าจะเลือกแบบไหนสุดท้ายคนที่เลือกก็คือ ือตัวเราเองครับ